ผอ.สพป.สุรินทร์เขต สอง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านผักไหม สร้างขวัญกำลังใจ มุ่งยกระดับคุณภาพการศึกษา วันที่ สิบสี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายสิทธิพร ผมงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต สอง ได้ให้เกียรติเดินทางมายังโรงเรียนบ้านผักไหม เพื่อตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจ และมอบนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมรับทราบปัญหาและอุปสรรค ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา นอกจากนี้ยังได้ให้แนวทางการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมทั้งเน้นย้ำถึงความสำคัญของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาได้กล่าวชื่นชมความทุ่มเทและเสียสละของคณะครูทุกคนที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาและพัฒนาเยาวชนของชาติ การสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ถือเป็นพลังสำคัญที่ช่วยผลักดันให้โรงเรียนบ้านผักไหม มุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษาให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงต่อไป